สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับคุณครู Cholticha Prasongsilp นะคะ หรือว่า Teacher ชน ในวิชาการงานอาชีพนะคะ หน่วยการเรียนรู้แรกที่เราจะเรียนนั่นก็คือเรื่องงานบ้านนะคะ ขึ้นหัวข้อเรื่องที่1เลยนั่นก็คือการทำงานบ้านกับสมาชิกในครอบครัวนะคะ การทำงานบ้านเป็นกิจกรรมนะคะ ที่สมาชิกในครอบครัวเนี่ยได้ทำงานร่วมกันช่วยทำให้บ้านสะอาดเรียบร้อยน่าอยู่อาศัย และเมื่อบ้านสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนในบ้านก็จะมีความสุขนะคะ ต่อไปเราจะมาดูลักษณะงานบ้านที่สมาชิกทุกคนในครอบครัวต้องช่วยกันทำ มีทั้งหมด2ลักษณะนะคะ ลักษณะแรกนั่นก็คืองานบ้านที่รับมอบหมาย ลักษณะที่2ก็คืองานบ้านที่ไม่รับมอบหมาย ลักษณะแรกงานบ้านที่รับมอบหมาย อย่างเช่น คุณแม่มอบหมายให้เราล้างจานหลังทานข้าวเสร็จในทุกๆวันใช่ไหมคะ นี่คือหน้าที่ของเรา ต่อไปลักษณะที่2งานบ้านที่ไม่รับมอบหมาย อย่างเช่นเราทำหน้าที่ของเราก็คือล้างจานเสร็จแล้ว แต่คุณพ่อเนี่ยล้างรถยังไม่เสร็จ แล้วเราเนี่ยสามารถเข้าไปช่วยคุณพ่อได้นะคะ นั่นก็คืองานบ้านที่ไม่รับมอบหมายนั่นเอง ต่อไปนะคะเราจะมาดูประโยชน์ของการทำงานบ้านร่วมกับสมาชิกในครอบครัวนะคะ ข้อที่1เลยนั่นก็คือบ้านสะอาดเรียบร้อยน่าอยู่อาศัย ข้อที่2สมาชิกในครอบครัวมีเวลาทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ จึงมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ต่อไปข้อที่3นะคะ เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะ ข้อที่4สร้างลักษณะนิสัยที่ดีให้แก่สมาชิกในครอบครัว อย่างเช่นทำให้เรามีความรับผิดชอบในหน้าที่ของเรานะคะ นั่นก็คือลักษณะนิสัยที่ดี ต่อไปข้อ5ฝึกให้สมาชิกในครอบครัวทำงานอย่างเป็นกระบวนการตามลำดับขั้นตอนนะคะ
งานบ้านที่ทุกคนต้องช่วยกันทำ งานทำความสะอาดบ้าน เช่น การจัดเก็บของใช้ให้เป็นระเบียบ การปัดกวาดเช็ดถู การทำความสะอาดเครื่องเรือน งานบริการในบ้าน เช่น การดูแลน้องและผู้สูงอายุ การกรอกน้ำใส่ขวด การจัดโต๊ะอาหาร การช่วยงานอาชีพในครอบครัว งานบำรุงรักษาและดูแลบริเวณบ้าน เช่น ดูแลต้นไม้ในบริเวณบ้าน การทำความสะอาดทางระบายน้ำ การกำจัดขยะ งานดูแลรักษาและทำความสะอาดเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย เช่น ขจัดรอยเปื้อนบนเสื้อผ้า การซักเสื้อผ้า การรีดเสื้อผ้านะครับ การเก็บล้าง เช่น การเก็บล้างภาชนะที่ใช้ประกอบอาหาร และรับประทานอาหาร งานประกอบอาหาร เช่น การซื้อของมาประกอบอาหาร การปรุงอาหาร การจัดตกแต่งอาหารนะครับ มาดูประโยชน์ของการทำงานบ้านร่วมกับสมาชิกในครอบครัวกันนะครับ นักเรียนครับ การทำงานบ้านร่วมกับสมาชิกในครอบครัวมีประโยชน์ทั้งต่อบ้านที่เราอยู่อาศัย และสมาชิกในครอบครัวดังนี้นะครับ 1. บ้านสะอาดเรียบร้อยน่าอยู่อาศัย 2. สมาชิกในครอบครัวมีเวลาทำกิจกรรมร่วมกัน จึงรักใคร่สามัคคีกันและมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน 3. เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ 4. สร้างนิสัยที่ดีหลายอย่าง เช่น ความรับผิดชอบ ความมีระเบียบวินัยในการดำเนินชีวิต ความประณีตรอบคอบ การรักการทำงาน กล้าคิด กล้าตัดสินใจ ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น 5. ฝึกการทำงานอย่างเป็นกระบวนการตามลำดับขั้นตอนนะครับ มารยาทในการทำงานกับสมาชิกในครอบครัว การทำงานร่วมกับสมาชิกในครอบครัวทั้งงานบ้านที่ได้รับมอบหมาย และไม่ได้รับมอบหมาย ควรยึดแนวปฏิบัติตามมารยาทที่ดีดังนี้นะครับ 1. มีความรับผิดชอบในการทำงานที่ได้รับมอบหมาย ไม่เกี่ยงกันทำงาน เพราะบ้านเป็นที่อยู่อาศัยของทุกคนในครอบครัว 2. ให้ความช่วยเหลือหรือทำงานแทนผู้อื่น ตามความสามารถของตนเอง เมื่อเจ้าของงานขอร้องไม่ว่าง เจ็บป่วย หรือต้องการให้งานเสร็จเร็วขึ้น 3. กล่าวคำขอบคุณหรือขอบใจทุกครั้งเมื่อผู้อื่นทำงานแทนหรือช่วยเหลืองานของตนเอง 4. กล่าวคำขอโทษทุกครั้งที่ทำผิดพลาด หรือไม่สามารถทำงานที่ได้รับมอบหมายได้สำเร็จ และปรับปรุงการทำงานของตนเองให้ดีขึ้น 5. รู้จักให้อภัยซึ่งกันและกันเมื่อเกิดความผิดพลาดในการทำงาน และควรให้โอกาสผู้ทำผิดพลาด ได้ปรับปรุงแก้ไขการทำงานให้ดีขึ้นนะครับ นักเรียนครับ การมีมารยาทในการทำงานกับสมาชิกในครอบครัว จะทำให้สมาชิกในครอบครัวมีสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน และให้ความร่วมมือทำงานจนสำเร็จได้นะครับ
ต่อไปนะคะครูจะให้การบ้านง่ายๆค่ะไม่ยากเดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างกันนะคะ นั่นก็คือให้นักเรียนเขียนหน้าที่รับผิดชอบในการทำงานบ้านของสมาชิกในครอบครัว นี่เลยค่ะ นักเรียนสามารถใช้กระดาษ A4 กระดาษสมุดรายงานหรือกระดาษอะไรก็ได้ค่ะ กระดาษรีไซเคิลก็ได้ ตีตารางแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เขียนสมาชิกที่บ้านเรามีใครบ้าง มีพ่อแม่พี่ชายน้องสาวฉัน หรือว่าจะเป็นพ่อแม่แล้วก็ฉันก็ได้ค่ะ แล้วก็ฝั่งขวามือจะเป็นหน้าที่นะคะ อย่างเช่นอย่างที่ครูยกมาให้นะคะ พ่อนะคะ มีหน้าที่ล้างรถซักผ้า คุณแม่ทำอาหารรีดผ้าอย่างนี้นะคะ ตัวอย่างแบบนี้เลย การบ้านนี้นะคะสามารถนำมาส่งในวันเปิดเทอมที่ teacher ได้เลย